ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้ทะเลเดือดไทยนิรักสงบแต่ก็รบไม่ขาดสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาเกาะติดสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากับเขมรกันในวันนี้ชาวมืดเนี่ยมีเรื่องด่วนเรื่องช็อกเกิดขึ้นอีกแล้วซึ่งก่อนหน้านี้ล่าสุดผมก็มีรายงานออกไปแล้วนะครับกับกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและก็ตราดเนี่ยมีการประกาศกดอายการศึกในบางพื้นที่ทั้งจังหวัดจันทบุรีและก็จังหวัดตราดเนื่องจากอาจจะมีหน่วยข่าวกรอง เสิรข่าวมันบอกว่าตอนนี้ขมรนนั้นพร้อมที่จะรุกหน้าน้ําไทยเรากับบริเวณเกาะกูดโอ้โหตอนนั้นผมเองก็ไม่คิดจริงๆว่าขมรนจะกล้าเพราะด้วยศักยภาพของทัพเรือไทยเรากับขมรนนั้นต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่แล้วครับในวันนี้เวลาตีห้าดีสิบนาทีในช่วงเช้ามืดของวันกลายเป็นว่าทหารเรือไทยกับทหารขามรนมีการประทะกันโซนบ้านชำรากจังหวัดตราดหลังจากตางกพูชานั้นเปิดจากการโจมตีเรียกว่าบุกเราก่อนเปิดเราก่อนงานนี้ทหารไทยเราจะยอมไม่ได้โดยในก่อนหน้านี้ครับกองทัพบ,บกกองทัพที่สองของไทยเราก็มีการโพสต์ให้กำลังใจกองทัพเรือนะครับว่า1,500ไมล์ทะเลไทยมีนาวีเฝ้าอยู่คาศึก ขเมรเนี่ยเตรียมที่จะเข้าระดมการโจมตีแนวรบแต่ว่าไทยเราก็รอรับส่งกำลังใจให้กับลูกประดู เนี่ยแหละครับเหมือนฝั่งของกองทัพเรารู้ได้ว่ายังไงขมินก็โจมตีในวันนี้ช่วงเช้ามืดของวันนี้อย่างแน่นอนมีการโพสต์ส่งกำลังใจกันต่างๆนานาซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับฐานขมินเองไม่ได้มีการเกรงกลัวไทยเราเลยทั้งที่เพิ่งประชุม UN เอ็นไปหมาดๆเกี่ยวกับเรื่องของการเจราจาหยุดยิงแต่ว่าคราวนี้ยังไงก็ไม่หยุดยังไงก็ไม่ยอมไทยเราก็ไม่ต้องยอมครับเพราะขมนเขาไร้เหตุผลจริงๆการที่จะ มาประทะกันในโซนทันทะเลหรือจังหวัดตากจังหวัดจันทบุรีเนี่ยซึ่งมันไม่เกี่ยวกับข้อพิพาทในแนวชายแดน สี่จังหวัดก่อนหน้านี้เลยมันห่างกันเป็น1,000ไมล์ทะเลโดยก่อนที่ขมรจะมีการโจมตีครับก็มีภาพปรากฏออกมาว่าทหารของกัมพูชานั้นกําลังขุดหลุมตั้งปืนกลบริเวณจังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชาซึ่งก็ติดเขตแนวชายแดนกับไทยเรานะครับและและก็ในเดือนมิถุนายนต้นเดือนมิถุนายนนั้นเหมือนขมรมีการเตรียมพร้อมมาก่อนแล้วซึ่งมีการซ้อมรบทางทะเลครับตรงข้ามกับเกาะกูดโดยตอนนั้นเนี่ยกองทัพเรือของไทยเราก็มีการประเมินว่ายังไงก็ไม่ก รบพื้นที่ของไทยและย,ยังย้ำมุ่งเน้นว่าจะรักษาอธิปไตยในดินแดนที่ยึดถือไว้คราวนี้คงต้องบอกว่าเขมรไร้เหตุผลจริงๆครับอย่างที่ผมบอกแหละมันไม่ใช่พื้นที่พิพาทเลยครับกลับมีการยิงเกิดขึ้นและตอนนี้กองทัพของไทยเราก็คงไม่มีความจําเปใ็นใดๆครับที่จะต้องใช้หลักเกณฑ์ตั้งรับเราต้องตอบโต้เขาไปบ้าง และผมเองก็ขอเรียกร้องให้จัดการขั้นเด็ดขาดรวมถึงรวดเร็วเพราะว่าทุกวินาทีเนี่ยคือชีวิตของทหารไทยเราครับซึ่งการที่ขมรบุกโจมตีเราเร่งรีบแบบนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเหตุผลมาจากการประกาศกฎอัยการศึกของเราเนี่ยแหละครับเนื่องด้วยกัมพูชาเนี่ยกำลังใช้อาวุธรุกรานเข้ามาในราชอนาณาจักรไทยตลอดแนวชายแดนกองบัญชาการทัเพเรือเองก็ต้องป้องกันชายแดนจันทบุรีแล้วก็ตาที่ติดแนวชายแดนกับขมรประกาศกฎอัยการศึกในทันทีเดี๋ยวเรามาไล่เรียนกันอีกครั้งหนึ่งกับจังหวัดที่ประกาศรุนถึงอำเภอที่ประกาศนะครับก ็มีจังหวัดจันทบ,บุรีในโซนอำเภอเมืองจันทบ,บุรีครับอำเภอท่าใหม่อำเภอมักขามอำเภอแหลมสิงอำเภอแก่งหางแมวอำเภอนายายอามอำเภอเขาคิจกุดส่วนจังหวัดตราดเองครับก็มีอำเภอเขาสมิงซึ่งเราเองก็พร้อมที่จะปกป้องปืนแผ่นดินไทยไม่ว่าจะเป็นทางบกหรือว่าทางทะเลตอนนี้ทัเพเรือของเราเนี่ยก็มียุทธาการสั่งหมู่เรือพิฆาตซิลอากาศยาน จัดทัพป้องชาติเต็มกำลังแบบนี้ต้องส่งแรงใจแรงเชีร์ให้กับทหารไทยทุกนายทหารกล้าไทยทุกนายไม่ว่าจะทางบกทางอากาศเราต้องยึดมั่น และรักษาอธิปไตยของไทยไว้ให้ได้นี่ก็คือสถานการณ์กองทัพเรือล่าสุดที่ผมนามาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันปะทะกันตั้งแต่ชเช้ามืดในช่วงตีห้ายี่สิบนาทีส่วนในฝั่งของทางบกกันบ้างนะครับก็เรียกว่าตอนนี้เราสามารถยึดพื้นที่หลักสําคัญได้เป็นระยะนะอย่างภูมิเขือเนี่ยเราก็สามารถยึดได้แล้วในเวลา18นาฬิกาหนาทีซึ่งสถานการณ์สู้รบชายแดน4จังหวัดทั้งสุรินทร์ศรีสะเกดบุรีรัมย์และก็อุบลราชธานีตอนนี้กองกําลังของขเข ทีผลักดันทหารราบพยายามที่จะก้าวสู่ตําแหน่งพื้นที่มั่นของไทยเราครับในพื้นที่ช่องบกเองน่วยกัมพูชาพยายามยึดเนิน469แต่ไทยเราก็ยังยื้อไว้อยู่ส่วนช่องอันมาครับพื้นที่นี้เนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุมของไทยได้แล้วแต่ก็ มีการประทะก,กันซึ่งก็ลดลงเป็นอย่างมากนะส่วนพื้นที่ซัมเตครับร่างของนานคาเมนเองก็ยังอยู่กับการโจมตีแบบต่อเนื่องยังออกมาไม่ได้ซึ่งมีรายงานออกมาว่านาคาเมรเนี่ยเสียชีวิตไปมากกว่า100นายส่วนในพื้นที่สัตตาโสมเนี่ยฝั่งคาเมนเองก็ได้รับความสูญเสียอย่างหนักที่เสียชีวิตเยอะมากนะครับเพราะไทยเรามีการระดมปืนใหญ่ M7 5 0เนี่ย เข้าทลมรวมถึงพระวิหารตรงวัดแก้วครับก็ยังมีการประทะกันอย่างต่อเนื่องในเขตโดยรอบแนวชายแดนส่วนตรงภูมะเขือเนี่ยไทยเราก็กําลังดาเนินการยุทธศาสตร์เพื่อรักษาความปลอดภัยของภูมิประเทศที่สําคัญตรงนี้เรายึดได้ไปที่เรียบร้อยหรือว่าจะยังมีวัดตากวยครับกองกําลังของขเขมรพยายามที่จะขึ้นมาโจมตีไทยเราแต่ก็ยังไม่สําเร็จส่วนวัดตาเหมือนทมกองกําลังขเขมนก็ถอยออกจากพื้นที่ไปที่เรียบร้อยเพราะตอนนี้ทหารดาวรุกคืบหนักซึ่งฝั่งของขเขมรเ,เองครับมีการ การระดมปืนใหญ่มีการระดมรถถังมากถึง40คันนะเข้ามาตลอดแนวพื้นที่ชายแดนของไทยเรากับ4จังหวัดซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปครับตอนนี้ภูมะเขือเราสามารถยึดได้ตั้งแต่เวลา18นาฬิกานาทีของเมื่อวาน แต่ว่าต่อมาก็ยังมีการปะทะจากการโจมตีระยะไกลของกัมพูชาด้วยปืนใหญ่ BM21 และกระเช้าบางส่วนเนี่ยยังไม่ถูกทําลายถึงแม้ว่าเราจะทําลายไปแล้วบางส่วนแต่กระเช้าของขเมรเองก็ยังเหลืออยู่ในการส่งกองกําลังโดยล่าสุดของการโจมตีในพื้นที่ทางบกนะครับเวลาตี3 30นาทีคาเมรเองก็มีการเปิดฉากโจมตีภูมิะเขือถือว่าคาบเกี่ยวกันมากๆกับตําแหน่งกองทัพเรือของไทยเรานะครับที่โซนนางะเลนั้นขเมรก็เปิดจากการโจมตีในเวลาตี5 2ีนาทีแต่ก็อย่างที่บอกครับจากข่าววงในของรถพิเศษแนวหน้าอีกพื้นที่หนึ่งที่มีการยืนยันออกมาว่าคอเมนตอนนี้เนี่ย เสียชีวิตเยอะมากไม่ต่ำกว่า200-300รายเลยทีเดียวจากการที่โดนเอส16ของไทยเราเข้าปะทะโดนปืนใหญ่รถถังของไทยเราเข้าปะทะร่วมถึงทหารราบไทยเราเนี่ยการรบมียุทธวิธีไม่เหมือนกัมพูชาครับที่ยุทธวิธีของเขานั้นเหมือนฮุนเซนเนี่ยส่งทหารเพื่อเสียชีวิตอย่างเดียวเลยไม่ได้สนใจหลักมนุษยธรรมแต่อย่างใดส่วนการประชุมของ UN เนะครับเรียกว่าตอนนี้ดุเดือดมากๆท่ามกลางความขัดแย้งในแนวชายแดน ก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะจบนะการที่ยูเอ็นเข้ามาไกลเกลี่ยแล้วอาจจะมีการเจราจาหยุดยิงเนี่ยแต่มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับซึ่งล่าสุดกระทรวงการต่างประเทศของไทยเราก็มีการขอบคุณประธานอาเซียนสําหรับข้อเสนอหยุดยิงพร้อมกับบอกว่าไทยเนี่ยพิจารณาเห็นด้วยอย่างยิง่งแต่ว่ากัมพูชาไม่จริงใจทําให้คนไทยตกอยู่ในอันตรายครับและก็ย้าว่ารัฐบาลไทยเรามีหน้าที่ปกป้องอธิบไตยจนถึงที่สุดอย่างไรก็ดีฝ่ายกัมพูชานั้นยังคงโจมตีไทยอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันโดยไม่เลือกเป้า ดังนั้นตามข้อเท็จจริงแล้วการหยุดยิงใดๆต้องมีเงื่อนไขที่เหมาะสมและก็สอดคล้องกับสถานการณ์ในพื้นที่โดยฝ่ายไทยเนี่ยให้ความสําคัญในลําดับต้นๆกับความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและในขณะนี้การกระทำของฝ่ายกัมพูชาได้ก่อทาให้พี่น้องประชาชนไทยเราตกอยู่ในอันตรายนี่เป็นกระทรวงการต่างประเทศในครับที่ออกมาขอบคุณอันวาปร,ระธานอาเซียนจากมาเลเซียที่ส่งข้อเสนอหยุดยิงระหว่างทั้งสองชาติแต่ว่าไทยเราเองก็บอกว่าคำนีนั้นยังไม่จริงใจยังไม่ได้ยังไม่ไไมเอาส่วน กัมพูชาเองครับในการประชุม UN เนี่ยโดยทูตกัมพูชาเองครับก็ประกาศกลางที่ประชุมคณะรัฐมนตรี UN นะเรียกร้องให้ไทยหยุดยิงนันทีแบบไร้เงื่อนไขหลังจากสถานการณ์สู้รบลุกลามอย่างต่อเนื่องเป็นวันที่2โดยตอนนั้นครับไร้เสียงตอบโต้จากฝั่งไทยหรือว่าชาติสมาชิกอื่นๆ ในทันทีเขาไม่ได้เห็นอกเห็นใจกัมพูชาเลยนะครับที่โจมตีไทยเราโกรธหลายข่าวหลายสื่อหลายประเทศเขารู้ว่ากัมพูชานั้นโจมตีไทยเราโกรธซึ่งจะมาบอกว่าให้ไทยเราหยุดยิงแบบไรเงื่อนไขมันเป็นไปไม่ได้นะครับเราเหนือกว่าทุกอย่างนะทางอากาศเราก็เหนือกว่าทางทะเลเราก็เหนือกว่าในทางราบเนี่ยเอออาจจะสูสีกันหน่อยแต่อาวุธยุปกรณ์เนี่ยเราแม่นยํากว่าเราดีกว่าเขมรแน่นอนและก็ยังไม่รู้เหตุผลที่ฮุนเซนนั้นกล้าประทะไทยเราแต่ผมคิดว่าสิ่งที่ฮุนเซนต้องการจริงๆเนี่ยไม่ใช่แค่การสู้รบในชายแดนแน่นอนครับแต่ว่า การกำจัดอาหารที่อาจจะไม่พักดีต่ออำนาจของตระกูลฮุนเซนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฮุนเซนลดงบประมาณของกองทัพอย่างมีนัยสําคัญและก็โยกเงินส่วนใหญ่ไปสร้างกองกําลังพิเศษที่มีเฉพาะคนใกล้ชิดเท่านั้นที่ได้ใช้อาวุธที่ทันสมัยตานกัมพูชาตอนนี้เนี่ยไม่มีโอกาสแม้แต่จะได้สัมผัสอาวุธเหล่านั้นเลยแต่ว่ากลับถูกส่งไปแนวชายแดนทั้งที่อาวุธเนี่ย มันเก่ามากนะครับด้วยคําว่ารักชาติบางหน้าและล่าสุดตอนนี้ฮุนเจนเก็ส่งกองทัพเรือมาปะทะทั้งที่ไม่มีข้อพิพาททางทะเลกับไทยเลยเรือรบก็ยังไม่มีพร้อมแต่ว่านายพลกับกําลังพลเนี่ยกลับถูกสั่งให้ออกหน้าเพื่อที่จะไปเสียสละถือว่าแปลกเกินไปจริงๆนะครับและก็ชัดเจนว่านี่ไม่ใช่สงครามเพื่อประเทศชาติ แต่ว่าคือสงครามเพื่อรักษาอานาจของตระกูลฮุนเซนที่ไม่มีผู้นําในโลกคนไหนเนี่ยจะบ้าเลือดถึงขนาดส่งลูกน้องของตัวเองไปรบทั้งที่ดูแล้วเนี่ยศักยภาพสู้ไม่ได้ และประเทศเล็กอย่างกัมพูชาเองประชาคมโลกอาจจะไม่ได้ใส่ใจแต่ว่าความจริงก็คือฐานกัมพูชากําลังถูกใช้เป็นเหยื่อในเกมอํานาจของคนคนเดียวเท่าที่ดูในการรบในวิดีโอหลายๆวิดีโอเนี่ยก็รู้ได้ว่าศักยภาพไทยเราเหนือกว่ามากทั้งทางบกทาง,ทง,ทงอากาศและก็ทางน้ําซึ่งหลังจากนี้ต้องติดตามความคืบหน้าแล้วก็อัปเดตสาร,ารการกันต่อไปนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น คเมนจะรุนแรงได้สักกี่น้ำมาคอยดูมาติดตามกันที่สําคัญไปกว่านั้นครับต้องส่งแรงใจแรงเชียร์กำลังใจให้กับทัพดนวหน้าทาั้งทางบกและก็ทางอากาศรวมถึงทางน้ํา3เหล่าทัพ ที่จะเป็นรั้วของชาติให้กับไทยเราได้รวมถึงพี่น้องชาวไทยที่อยู่ในพื้นที่ด้วยประเมินสถานการณ์กันดีๆถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆมันหนักหน่วงต้องอพยพในทันทีรักษาชีวิตของเราเอาไวก้กดก็ขอส่งกาลังใจณที่นี้ด้วยนะครับอะไรในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับการประทแนวนชายแดนแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกาลังใจให้กับผมด้วยและถ้าหากคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย